เรื่องราวสุดสะเตือนใจ การบุกช่วยเหลือ สิบเอ็ด คนไทยที่ตกเป็นเหยื่อแก๊งคอลเซ็นเตอร์ในกัมพูชา สถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาที่ตึงเครียดอาจนำไปสู่ความขัดแย้งได้ทุกเมื่อแต่ในขณะเดียวกันก็มีกลุ่มคนบางกลุ่มฉวยโอกาสแสวงหาผลประโยชน์บนความทุกข์ของผู้อื่น เรื่องราวเหล่านี้สะท้อนให้เห็นถึงความเลวร้ายของแก๊งคอลเซ็นเตอร์ข้ามชาติที่หลอกลวงคนไทยไปทำงานอย่างผิดกฎหมาย ปฏิบัติการช่วยเหลือสุดระทึก เมื่อวันที่ สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เจ้าหน้าที่ศูนย์ประสานช่วยเหลือคนไทยในต่างแดน ไอ เอ็ม เอฟ ภาคตะวันออกร่วมกับทหารกองกำลังบูรพาได้บุกเข้าช่วยเหลือ สิบเอ็ด คนไทยณเซฟเฮาส์แห่งหนึ่งในจังหวัดสระแก้วหลังจากได้รับแจ้งจากผู้ปกครองของเยาวชนสองรายที่เชื่อว่าบุตรหลานของตนตกเป็นเหยื่อแก๊งคอลเซ็นเตอร์ในกัมพูชา กลลวงของแก๊งคอลเซ็นเตอร์เหยื่อถูกหลอกให้ไปทำงานผ่านสื่อสังคมออนไลน์โดยมีการโฆษณาชวนเชื่อถึงรายได้งามและสวัสดิการที่ดีแต่เบื้องหลังกลับเป็นการบังคับใช้แรงงานและการกระทำทารุณกรรม ขั้นตอนการช่วยเหลือเจ้าหน้าที่ต้องใช้ความพยายามอย่างมากในการเจรจาเพื่อให้ได้รับอนุญาตให้เข้าไปในเซฟเฮาส์เมื่อเข้าไปตรวจสอบพบคนไทย สิบเอ็ด คนซึ่งบางรายมีสารเสพติดในร่างกาย ผลกระทบและบทสรุปผู้เสียหายให้ข้อมูลว่าถูกหลอกลวงผ่านเพจ Facebook ที่อ้างว่ามีงานในกัมพูชาเมื่อไปถึงจุดนัดหมายในจังหวัดสระแก้วก็ถูกนำตัวไปพักรอที่เซฟเฮาส์เพื่อรอการข้ามแดน คำเตือนจากเจ้าหน้าที่พลตำรวจตรีธีรเดชธรรมสุธีรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้เน้นย้ำถึงความสำคัญในการตรวจสอบแหล่งที่มาของงานและขอให้ประชาชนระมัดระวังการสมัครงานผ่านช่องทางออนไลน์ที่ไม่น่าเชื่อถือ ข้อสังเกต การขยายผลเจ้าหน้าที่ตำรวจกำลังเร่งขยายผลการสอบสวนเพื่อจับกุมผู้กระทำผิดและผู้ร่วมขบวนการทั้งหมด การป้องกันสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้กำชับให้มีการตรวจสอบเพจหางานและช่องทางออนไลน์ที่เกี่ยวข้องกับการหลอกลวงแรงงานอย่างเข้มงวด คำแนะนำ หากพบเห็นเพจรับสมัครงานที่มีพฤติการน่าสงสัยหรือได้รับข้อมูลเกี่ยวกับการหลอกลวงแรงงานสามารถแจ้งเบาะแสได้ที่สถานีตำรวจใกล้บ้านหรือสายด่วน หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด คำเตือนจากเจ้าหน้าที่ ไอ เอ็ม เอฟ นายเบิร์ดเจ้าหน้าที่ศูนย์ ไอ เอ็ม เอฟ ได้เน้นย้ำถึงรูปแบบการหลอกลวงที่มักจะอ้างว่ามีการฝึกงานอบรมหรือให้ทำงานที่บ้านโดยให้เปิดบัญชีธนาคารจำนวนมากซึ่งเป็นสัญญาณเตือนภัยที่ชัดเจน ข้อสงสัยคุณคิดว่าอะไรคือปัจจัยที่ทำให้คนไทยตกเป็นเหยื่อของแก๊งคอลเซ็นเตอร์เหล่านี้และเราจะสามารถป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์เช่นนี้ขึ้นได้อย่างไรแสดงความคิดเห็นของคุณได้เลย